สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมแจ็ค JKGamer นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาให้ดูนะครับ macro วิจัยนะครับ สลับจอนะครับ3จอพร้อมกันนะครับ ก็ เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขก็จะมีไม่เยอะนะครับ เงื่อนไขคืออย่างแรกนะครับ เราต้องซ้อนตัวก่อนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูวิธีซ้อนตัวนะครับ วิธีซ้อนตัวก็คือเราหาจุดจุดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ ซ้อนตัวนะครับ แล้วก็อย่างนี้ครับ เลือกตัวทิ้งไว้นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้เข้าไปยืนนะครับ แล้วก็เลือกตัวนะครับ ทีนี้เข้าไปยืนตรงนี้นะครับ แล้วก็ จากนั้นก็เข้าตัวละครมานะครับ ให้มันอยู่ที่เดียวกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ ให้มันซ้อนอยู่ที่เดียวกันนะครับ แล้วก็กดนั่งไปเลยนะครับ เงื่อนไขแรกนะครับ ต้องทำอย่างนี้เพื่อให้เมาส์เนี่ยมันอยู่ที่เดียวกันเวลาสลับจอเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนะ เสร็จจากนั้นนะครับ เดี๋ยวไปดู process macro กันนะครับ process macro เนี่ยก็ไม่มีอะไรเยอะเลยครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือตั้งเหมือนปกติแหละครับนะ แต่ว่าเราเพิ่ม alternate tab เข้าไปนะครับ อย่าง process ของ 5 นาทีเนี่ย ก็จะเนี่ยนะครับ คลิกซ้ายแล้วก็ enter ลงนะครับ แล้วก็ enter คลิกซ้าย enter 1 ครั้ง แล้วก็ลงนะครับ ก็ enter 1 2 3 ครั้งนะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงระหว่างโหลดวิจัยนะครับ แล้วก็ alternate tab ไปจอที่ 2 นะครับ แล้วก็ enter enter รอบแรก enter ก่อนเพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่มันจะ จบ process macro ในครั้งวนถัดไปที่มันวนนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายนะครับ แล้วก็ enter 1 ครั้ง แล้วก็ลง แล้วก็ enter 1 2 3 เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ คลิกซ้าย enter ลง 1 2 3 นะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็ 1 2 3 เหมือนกันนะครับ แล้วก็ alternate tab คราวนี้กด tab 2 ครั้งนะครับ เพื่อจะไปจอที่ 3 นะครับ แล้วก็ enter เหมือนเดิมนะครับ คลิกซ้าย แล้วก็กด enter นะครับ แล้วก็กดลง แล้วก็ enter 1 2 3 นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนสุดท้ายนี่ก็คือตอนจบ process 5 นาทีนะครับ หน่วงเวลาไว้สัก 5 วินะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะexport แล้วกัน export นี่ export ให้เลยนะครับ export ให้นะครับ ทั้ง 10 นาทีและ 5 นาทีนะครับ export ให้ที่ เดี๋ยวจะอัปโหลดไว้นะครับในลิงก์ใน description นะครับ ก็ไปหาดูกันได้นะครับ และส่วนการตั้งนะครับ ก็ไปตั้งที่เมาส์หรือคีย์บอร์ดของท่านก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกเมนูที่เป็น toggle นะครับนี่คือเฉพาะของ Razer นะครับ ส่วนของยี่ห้ออื่นก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออื่นเป็นยังไงนะครับ ก็เคยใช้แต่ Razer นะครับ ใช้ Razer มาตั้งแต่ใช้ macro นะครับ มันดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องเรียงจอนะครับ อย่างนี้นะครับไม่ดีนะครับ อย่างนี้มันมีจอคั่นเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเรียงจออย่างนี้ครับ นี่เรียงจอให้เป็น 1 2 3 อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ 1 2 3 อย่างนี้นะครับ เสร็จจากนั้นก็เริ่มทำงานเลยนะครับ เอาเมาส์ไปที่ตัววิจัยเนี่ยนะครับนะ แล้วก็เริ่มทำงาน macro นะครับ เนี่ยมันก็จะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ enter แล้วก็ enter แล้วก็สลับจอเห็นไหมครับ enter แล้วก็อย่างนี้นะครับ แล้วก็ enter นะครับ นี่สลับจอ2ครั้งนะครับ แล้วก็ enter แล้วก็ลงมานะครับ ปุ๊บวิจัยปกตินะครับ เห็นไหมมันจะมี enter ก่อน1ครั้งนะครับ เรามองซ้ายล่างซ้าย cursor ในการพิมพ์พูดคุยผมจะขึ้น นะครับ ทีนี้เดี๋ยวรอดูนะครับ หลังจากจบ process สักรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองหลังจากวิจัยเสร็จ5ที เดี๋ยวรอดูว่ามันทำงานต่อเนื่องได้ไหมนะครับอ่ะระหว่างนี้ก็ฟังเพลงพอนเทล่าไปแล้วกันนะครับ ก็ ไม่ได้ดิ เดี๋ยวมัน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่มีเนี่ย มันไม่มี <laughs> อะไรนะ เผื่อแบบใครเปิดฟังก็ คิดว่าเดี๋ยวคงกลับไป stream แล้วนะครับ แต่ว่าก็คงจะ stream เฉพาะเวลาที่ว่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ไปให้ฟาร์มให้ดูก่อนนะครับ เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยก็สอบถามเข้ามานะครับ เรื่อง Paladin Holy Cross ด้วยก็ดีนะครับ หรือ เรื่องการทำอย่างอื่นด้วยก็ดีนะครับ มันมีหลายๆคนสอบถามเข้ามาเยอะนะครับ แล้วก็ไม่ได้ stream นี่รู้สึกว่า คนหายหมดแล้วนะครับ คนดูหายหมดนะครับ เดี๋ยวไป stream สักหน่อย ก็เดี๋ยวจะไป stream content นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ว่าฟาร์ม Paladin Holy Cross ฟาร์มนาทีละ 100,000 เซนนี่ นะครับ ซึ่ง ก็ฟาร์มที่เดิมนะครับ OGH นะครับ สูตรเรียกม้าดำนั่นแหละครับ เลี้ยงบอสเรียกม้าดำนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมองว่ามันเป็นสถานที่ที่ฟาร์มที่ได้เงินดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวที่จะโดน เขาเรียกว่าอะไรนะ โดน เขาเรียกว่าอะไรนะ โดนปรับหรือโดนโนบอะไรนะครับ เพราะว่ามันไม่ปรับอยู่แล้วนะครับ ดูทรงแล้ว เพราะว่าถ้าปรับเนี่ย คือมันก็คงต้องปรับ มันเป็น mechanic ของ dungeon นะครับ ถ้ามันปรับมันก็คงต้องปรับขยะไม่ drop จากหนอนห้องบอสอะ ทีนี้ <laughs> มันไม่ใช่แค่เราเดือดร้อนนะครับ เราไม่เดือดร้อนหรอกนะครับ ถ้าเกิดมันปรับขยะห้องบอสนะครับ หนอนอะไรเงี้ย มันไม่ drop เนี่ย เราไม่เดือดร้อนหรอก เราสามารถเล่นแบบ สไตล์เดิมได้นะครับ สไตล์เดิมที่แบบว่าเล่นเอาจบ แล้วก็ เล่น1ตัวหนึ่งกัม2รอบนะครับ ที่ผมเคยทำไว้ จำได้ไหมครับ มันทำได้นะครับ แต่คือพี่ๆชาวหลอดไหนเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะลำบากนะ เขาคงไม่ปรับนะครับ ทีนี้เราสบายเลยนะครับ เราก็เล่นได้ยาวๆนะครับ แล้วก็ฟาร์มแบบเนี้ยได้ยาวๆเลย ซึ่งเป็นการฟาร์มที่ โอ้ ผมว่าฟาร์มดีมากๆเลยนะครับ ฟาร์มดีกว่าหลายๆอาชีพ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นเหมือนเป็นสถานที่ของเราเนาะ มันแพ้ธาตุศักดิ์สิทธิ์ ทำของดีๆมา ถ้าทำ หนอนได้1ฮิต แล้วก็ม้าดำได้2ฮิต ก็ฟาร์มได้แบบผมนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีคือทำหนอน1ฮิต แล้วก็ม้าดำ1ฮิตด้วยนะครับ ซึ่งตอนเนี้ย ผมยังคิดไม่ออกนะครับ ว่ามันจะใส่ของอะไรเพิ่มเติมนะครับ ให้มันหนอนฮิตหนึ่งม้าดำฮิตหนึ่งนะครับ แต่ ที่ดูคร่าวๆก็มีความหวังอยู่อย่างหนึ่งก็คือ หอกที่จะเข้านะครับ เห็นมี spoil เข้ามานะครับ คือไม่รู้นะครับ ก็ได้รับข้อมูลข่าวสารจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้เขาบอกว่า ไข่ต่อไปจะเป็นไข่หอก Aquatic Spear นะครับ แล้วก็คาถาสายเวทด้วยนะครับ ซึ่ง <laughs> เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับ เดี๋ยวรอติดตามดูว่า Aquatic Spear เนี่ยจะเป็นมือเดียวหรือ 2 มือนะครับ ถ้าเป็นมือเดียวคือจบนะครับ มันไม่ได้ทำมาให้เล่น Holy Cross นะครับ หรือมันทำมาให้เล่น Holy Cross รูปแบบใหม่นะครับ อาจจะต้องรอ Awake แบบ ลด damage จากการใช้มือเดียวลง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะตอนนี้มันลด damage จากการใช้มือเดียวมันหาร 2 เลยนะครับ มันลดเยอะเกินไม่ไหวนะครับ จะให้ใส่โล่ถามว่าใส่โล่อึดไปเพื่ออะไรนะครับ โดนลุมก็ตายอยู่ดีนะครับ เจ็บตายอยู่ดีโดนลุมอ่ะนะครับแต่ถ้าเราไม่โดนลุมเราสู้เดี่ยวๆกับบอสตอนนี้เรามีฟรีที่ค่อนข้างที่จะเยอะใช่ไหมแทบจะแบบว่าสบายอยู่แล้ว มันไม่โดนบอสตบแล้วครับ มันโดนแต่ skill นะครับ แถม skill ก็ มันไม่ได้แย่หรอกนะครับ มันไม่จำเป็นจะต้องใส่โล่อะตอนนี้ อีกอย่างหนึ่งไม่รู้ใส่โล่แล้วจะไปฟาร์มไหนนะครับเอาต้องจำเป็นต้องใช้โล่ไปฟาร์มที่ไหน แม่งไม่มีนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ก็ ไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ ว่าหอก Aquatic Spear จะมาในรูปแบบไหนนะครับ เนี่ยจะจบ process แล้วนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับจบ process แล้วนะครับมันจะหน่วงเวลาแป๊บหนึ่งที่ผมตั้งไว้นะครับ แล้วก็กด enter นี่แล้วก็ต่อเลยนะครับปึ๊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 บแล้วก็ไปจอ2นี่กด enter ทีนึงเห็นไหมครับเพื่ออะไรนะครับเนี่ยเพื่อเอาจอนี้ออกนี่นะครับปึ๊บนี่เห็นนะครับนี่หนึ่งปึ๊บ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 นะครับก็ เนี่ยครับตามนี้เลยนะครับ ตามนี้ได้เลยนะครับก็เดี๋ยว Export Upload ไว้ให้ใน description สำหรับMacro Razer นะครับ ส่วนยี่ห้ออื่นก็เหมือนเดิมนะครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ผม ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่า เจ้าตัว 10 นาทีเป็นยังไงนะครับ 10 นาทีก็เหมือนเดิมนะครับแค่เราไม่ได้ใส่ ตัวลงนะครับ นี่นะครับ10นาทีก็เป็นเหมือนกันครับ แค่เราไม่ได้ใส่ตัวลงนะครับ เปลี่ยนตัวลงเป็น enter นะครับ ก็คือนี่นะครับ เดี๋ยวเข้าขึ้นไปดูนะครับ คือคลิกซ้าย enter 1 2 3 4 enter 4 ครั้งครับ ไม่มีปุ่มลง นะครับ ไม่มีปุ่มลง ตรงนั้นจะมีปุ่มลง มี enter 1 ครั้ง แล้วก็ปุ่มลง 1 ครั้ง แล้วก็ enter อีก4ครั้ง ถูกต้องไหมครับ ตัวนี้จะไม่มีปุ่มลง เพราะว่ามันไม่ต้องกด เลื่อนลงมานะครับตอนวิจัย10นาทีนะครับ Alternate Tab เหมือนกันนะ เหมือนเดิมเลยนะครับ เนี่ย Alternate Tab 2 ครั้งนะครับ ก็เหมือนกัน นะ โอเคนะครับ อัปโหลดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวอยู่เนี่ยนะครับ เนี่ย5ที10นาที อันนี้มันของ ที่ทำไว้ให้ Poppy อันนี้คือเป็น3จอนะครับ เดี๋ยวอัปโหลดไว้ให้นะครับ ผม Excel ผมไม่รู้โดนลบหายไปไหนวะ <laughs> มันเป็นไฟล์เหมือนไฟล์ชีต Excel นะครับ ก็ อยู่ในลิงก์อยู่ในอาจจะอยู่ในคอมเมนต์นะครับ หรือใน description เดี๋ยวคิดอีกที ก็เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้าหรือใน live stream นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ เพื่อนๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ